ผู้ถือว่าเรื่อง
ครับปู่
บ่เอ้ยผู้ถือปัจจานเรื่อง วันนี้ไม่คู่ถือเรียกเด้อบัด ไม่คู่โชคดีนะ
ค่ะ
ไม่คู่ได้สร้างวัดสร้างว่า
ครับ
โอ้แม่ครูน่าเคารพเนาะโอ้ยบุญวาสนาหลายเด้อแม่ครูคนอีหยังเกิดมาคือไม่บุญได้ที่การแท้ โอ้ยเข้าไปเข้าไปอีหมอปะ
<laughs>
คอยหูจักกูได้แต่โมก็ได้ผู้นี้ว่าดีได้อ
ครับ
ยิ้มเขากับหูจักเดี๋ยวก็เขาก็ไปหาแตงโมเนาะกับยิ้มเนาะ พ่อเด็ก เขาไปกราบปูผู้นี้เยี่ยมหวานหลายน่ะ
ครับ
คนหางคนมือได้เงินหนังเนาะโอ้สะอ่อนเล่าเนาะสะอ่อนหลายก็คืออย่างเยี่ยม
ครับ
บัดเวลาดวงรุ่งได้บัดเยี่ยม
ครับ
ค่ะปู่
คือว่าตอนดวงรุ่งได้เยี่ยม
ครับ
ค่ะปู่
ฟังเด้อเยี่ยมได้เครียดเด้อ
ครับ
ห้ามเครียดเด้อไม่คู่กับห้ามเครียด
บ่เครียดดอกบ่เครียดดอกปู่
ค่ะปู่
ว้ายเบิ่งบักยิ้มคือแตงโมคือเสาเขาเนาะ ว้ายเบิ่งเขียดบักเอ๋อขายปลาทูไป ก็คือเรียกเขาใช้ช่องเหลี่ยมยุบยุบเนาะ ป้า ดชัวเรียกว่าเขาบัน ไม่คู่กับจะไปเฮ็ดอีหยังฉันดิ้นฉันโดดน้ำเขาเนาะเถ่าพ่อแห้งเร็วอย่าเป็นหมอลำแดงว่าฉันยิ้ม
ค่ะปู่
ว่าขวัญไม่คู่น่ะ
ค่ะ
นั่นแหละไม่คู่เฮ็ดผีสิงผีข้างเร็วพวกปากคอยปากปูน่ะ มือโดนคือจะปากกิ๊บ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 เร็ว
ครับ
โอ้บ่มีแนวดีจักอย่างเด้อจักคือน่ะบ่มีหยังไม่คู่หูจักบ่มีหยัง กันย้อนกูนี่ละเที่ยวไปถวายเงินกูได้เร็ว บ่คิดว่าได้ย้อนกูดิ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บ่มีหยังต้องเงินบ่มีเข้าสุดจะไปเด้อ บ่ชักคิดเดี๋ยวกูหนีแล้วกูน่ะนี่ปูนี่นั่งอยู่นี่ ชกประมาทกระโดดกระเดือดให้อยู่
ครับ
เช้าว่าฉัน ผู้ละคนได้วันเช้าเป็นร่างทรงสมัยคู่ เช้าเป็นหมอลำชาวฉันเยี่ยม
ครับ
มาพลิกตับแค่บาท มาพลิกตับปู่ตาแค่บาท ผู้ใดเป็นผู้ว่าผู้เจรจาตอบมาเดี๋ยวนี้ เจขายนาบอก จังไงจังกล้ามาสั่งพอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่แม่ครูมือใดทุกมือนี่มือบานมือคอง มือหอมมือหอเรื่องหอกับมือเรื่องแต่ก่อนมือหอบ่เรื่อง
ครับ มีครับปู่ บ่มีครับ
หอชิบหกห้องบ่เรื่อง
ครับปู่
ชิบหกบ่เรื่อง
ครับ
เดี๋ยวสิให้ชิบเก่าให้มันเร็วมันขัวอยู่
สาธุปู่
มันพวกคือเกิดให้ชิบหกห้องมันบ่เห็นบ่ สิต่อให้มันชิบเก่าใช่บ่ มันเขาโบดจากคนไปใช้ให้เบิ่งได้เรื่องอยู่
ครับ
เหมือนแล้วไม่คู่เหมือนแล้วเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนแล้วได้ถูกูเบิ่งอยู่นี่เหมือนสุด
ครับ
ไปเบิ่งเรื่องของมันน่ะ16พอสิต่อให้มันคือเก่าเด้อเรื่อง
ครับปู่
ผู้เว้าได้เรื่องมันมือหยังบ่มือไหมเรื่อง
ครับ
บ่มือของคนไปกราบไหว้มัน
<chuckles>
ถ้าแน่จริงอย่ามาท้าอย่าท้าปู่ตามือทางไหนกระเฮ็ดไปอย่ามาประนามแม่ครูแม่ครูก็คือร่างปู่เข้าใจนะ
ครับปู่
สิ่งที่พ่อประทานให้มือว่างมือก่อนคืออดีตเข้าใจนะ
ครับ
แม่ครูทำร้างกรรมเข้าใจยัง
ครับ
จำแค่สมองเนาๆไว้ผู้ใดคิดบ่ได้นะเวลาใดก็ว่าดีเวลาบ่มือก็เหยียบตืมแต่สำหรับแม่ครูจะลมโจมบ่ผู้ที่ชาบ่เรื่องทุกจังก็ลมพอให้เวลา3 เดือนอยู่
ครับ
บ่3 ปีแล้วเรื่องแค่3 เดือนนั่นแหละ
อย่าโดนเลยปู่
ให้เวลา3 เดือนว่าแม่ครูจะฟูฟ้าบ่ได้คือไหนเรื่อง
<laughs> กันปู่สิให้15มื้อซั่นดอกปู่
เรื่องคือสิฟูเอาฟูจะไม่คู่ซะคืออย่าฟูเอาซะท่านบอก
<laughs> แล้วแต่ปู่ครับ
เพราะว่าเขาบ่ศรัทธาเหมือนได้ยินข่าวมาเข้าศรัทธาแล้วว่าท่านไม่คู่กับปูว่าท่านว่า
ปู่ ผู้ใดเพิ่นบ่ศรัทธาเพิ่นก็บ่ได้ดอกปู่
เข้าศรัทธาแล้วว่าท่านเฮ็ดบ่ถือบ่ต้องว่าท่านขี่รถไปร่ำกับร่ำกับหมอร่ำสมจิตว่าท่านว่า
ครับ <chuckles>
เอ้าคันว่าขี่รถสิย่างไปได้รู้บ่เรื่อง
บ่ได้ครับ
หมอร่ำสมจิตเขาก็บ่มันเป็นหมอร่ำบอก
ครับ
เขาจะร่ำแค่กันได้
ครับ
ถามมึงปัญญากับหมอร่ำคู่กับแม่คู่ชัดทั่ว
<chuckles>
เนาะ
ครับ
ผู้เอานั่นแม่เรื่อง
<chuckles>
ให้เขายอมรับได้ไหมเนาะเขาเป็นอัจฉริยะจะตายการร้องการรำเพื่อนำพาแห่งความสุขเนาะ
ครับ
สืบสานวัฒนธรรมของอีสานบ้านเราของบ้านของเมืองให้ลูกร้านได้สืบต่อไม่คู่กับว่าได้อยู่100 ปีดอกเรื่อง
ครับ
พอเบิ่งก็เหนือไม่คู่อายุได้90นึงเด้
ได้90บ่ปู่91บ่
โอ้ย91นึงเด้อแต่ว่าหมอลำครบคือถือได้ประมาณ70ไว้เรื่อง
ครับ
ได้70แต่เมื่อคู่ได้91เรื่อง
ครับ
<laughs> เปิดข้างๆเนาะเรื่องเนาะ
ครับ
นี่แหละอย่าคิดว่าคนสิตายพร้อมกันว่าตายเรื่องบ่พร้อมเรื่อง
ครับ
หมอลำทุกยิบผัดอายุเอามา70 70จ้อแล้วได้เรื่องเลยจ้อคักแล้วได้เรื่อง
ครับ
แต่ว่าไม่คู่เก่าคือกับว่าเนื้อได้เรื่อง
ครับปู่
เก่าคือกับว่าเนื้อได้เรื่องคนเฮา
ก็บ่แน่
นี่แหละอย่าคิดว่าจะตายพร้อมกัน ตายคนละเทือคนเฮา ผู้ขาผู้แข่งเขาน่ะมันคือเขาเจ้าของเขาใจงาม คนคิดบ่ดีทำบ่ดีบารมีบ่เกิดเฮาหอนด้วย เฮาหอนนอนหยังนอนบารมีบ่ฮอดคือหมาหอนน่ะหมายเอิ่ม
ครับ
เห็นวิญญาณผีมาน่ะเอิ่ม
ครับ
อ๊อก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 หอนนี่เขาเอิ้นว่าหอนเขาเอิ้นว่าหมาหอน
ครับ
เข้าใจยัง
ใจครับ
บางสิ่งบางอย่าง ลูกหลานไม่สามารถจะอยากรู้ได้ บ่สามารถจะเห็นได้ แต่คือคนเห็นในการกระทำ คนคิดดีทำดี บารมีเก่าของแม่ครูก็ได้เกิด คิดดีทำดีบารมีเก่าก็ได้เกิดได้สร้าง ด้วยสัจจะวาจา ว่ามันวาจาเถิดนะ แล้วก็มือคึงให้ถึงพอ บ่ไปเบียดเบียนผู้ใดเรื่อง
ครับปู่
บ่ไปเดือดร้อนผู้ใด พวกเว้าให้แม่ครู่แม่ครู่ก็บ่ได้ไปเดือดร้อนเขาไม่แต่เขาบ่เดือดร้อนเรื่อง
ครับ
คือมันเขาบ่ได้นะแม่ครู่เรื่อง
คือสิแม่นอยู่ครับ
ว่าสิมาแท้สิคือขายได้เรื่องพวกเว้า
<laughs>
ผู้จ๋าเว้าหยังกูจะเอาหมดจะได้ก็ได้บ่ได้เรื่อง
ครับ
พอตัวกับมือเรื่อง
<laughs>
เพราะว่าพวกบ่หวังดีน่ะ แต่พ่อก็สิให้แต่คนสิฮักปู่ตา คนสิยอมว่าปู่รอ แล้วก็สิให้ คนที่ฮักไว้คู่ศรัทธาไว้คู่ คนที่จับมือหน้าไว้ที่มือตือพ่อพ่อก็สิให้ยืม
ครับปู่
มันเป็นจังซั่นได้ยืมพยายามเด้อเด้อพยายามจับมือไว้คู่ด้านหน้าไว้คือ
เอ้ย
ชมยืม
<laughs>
แล้วก็มือตือพ่อจังซี่นะยืม
ครับ
ปูกระดาษไว้คู่ว่าตือ ไว้คู่ก็บ่ถือบ่ชาได้ยืม
ครับ
สิให้70 80ไว้คู่ก็บ่ได้ว่า เชื่อไหม
70 80
70 80ไว้คู่ก็ได้
ครับ
จับได้คือเก่า แม่คู่บ่ถือตัวเด้อ
ครับ
เป็นคนเว้าดีเว้าหวาน แต่รับประทานบ่ง่ายเด้อ มันบ่มันหยาได้แม่คู่น่ะ
<laughs> ครับ
บ่มันผู้ใดเสียไปรับประทานได้หมดเด้อ เพราะว่า แม่ครูก็มียศศักดิ์เหมือนกัน มือหน้ามือตาภูมิฐานคือกันละยืม
ครับปู่
ในเมื่อได้สร้างมาขนาดนี้เนาะยืมเนาะ
ครับ
ถามว่าแม่ครูจะหมดตัวหรือเปล่าไม่ แต่ว่าพวกเว้ามันจะหมดเองเด้อจำไว้ผู้ใดเว้าเขียนไว้เด้อคำเว้าเจ้าของน่ะ
สาธุสาธุ <laughs>
เดี๋ยวมันจะหมดเอง แต่ซุ่มบ่เว้าพ่อคือให้ตืบอยู่
สาธุสาธุครับปู่
ถือว่างอกปู่ตาไปแล้วกัน
ปู่ล้อเหรอ
ถามว่าน้องปู่ตาหล่อมาก
เนอะ
อินมาก ภูมิมากภูมิฐานมากพ่อกระเทยติ้วไปร้องมือนี่น้องเอิม
ครับปู่
ให้ติ้วไปกินนมไปนมไปมือ ไปกินขนม ขายหยอกปูตาปูตากับบ้านหยอกจังน้อยนิดนึง
<laughs>
ขั้นว่าว่าบ่ดีพ่อกับชัดขึ้นคือกันนะ
ครับ
ให้ค่าขนมไปปะ พอหอมปากหอมคอก็พอคนละ70พอ70บ่พอหรอก เอาขั้น70บ่พอเขา19ไปนั่งก็ได้ตัว ค่าขนมเรื่อง
ครับปู่